สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของแบรนด์รถยนต์ supercar กันดีกว่านะครับ แบรนด์แบรนด์นี้เองเนี่ยคงจะไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผมถ้าคุณเนี่ยชอบความเร็วชอบรถซิ่งชอบรถสปอร์ต แบรนด์แบรนด์นี้เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ดังที่สุดในโลกเลย นั่นก็คือกระทิงดุ Lamborghini จากอิตาลีนั่นเองครับ ที่นี้เองเนี่ยนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับ Lambo กันนะครับ Lambo เองเนี่ยเฮ้ยดีไซน์ของมันนะก็โดดเด่นอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็ช่วงหลังเองเนี่ยแบรนด์ supercar ไม่ว่าจะเป็น Lamborghini หรือ Ferrari หรือแบรนด์อื่นๆเองเนี่ยก็หันมาทำรถ เอส ยู วี กันหมด Ferrari เองเนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวทาง Purosangue ไปถูกไหมแต่ในคราวนี้เองเนี่ย Lambo เปิดตัว Urus ไปก่อนละแล้วก็เขาเองอ่ะใช้รถสปอร์ตของตัวเองมานานมากๆแล้วนะครับแบบกว่าจะเปลี่ยนโฉมเนี่ยนานเหลือเกิน ตอนนี้ Huracan ก็ใช้มานานแล้ว แต่ไอ้ที่นานกว่าเนี่ยก็คงจะเป็น Aventador ถูกไหมโอ้โห เรียกได้ว่าอยู่กันมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับสำหรับ Lamborghini Aventador แต่ที่นี่เองเนี่ยนะครับผมดูเหมือนว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ หลังจากที่ Aventador โลดแล่นมาถึง สิบเอ็ด ปีเต็มนะครับผมคราวนี้แหละจะมีผู้แทนที่จะเข้ามาแทนที่ Aventador แล้ว และว่ากันว่าชื่อใหม่นั้นก็คือ Lamborghini Tormenta นั่นเองนะครับ ซึ่ง Tormenta อันนี้เองเนี่ยนะครับผมมันก็น่าจะมาจากชื่อกระทิงสักตัวหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าเวลา Lamborghini ตั้งชื่อเขาก็จะเอาชื่อกระทิงมาตั้งเป็นชื่อรุ่น Tormenta เนี่ยนะครับผมก็คาดว่ามาจากคำว่า Torment นั่นแหละที่แปลว่าการทรมานนะครับผมไม่น่าจะแบบว่าเป็นคำอื่นได้เนาะเพราะว่ามันก็ดูแบบเออเหมือนกันมากๆเลย แต่เดี๋ยวคงรอประวัติอะไรแอนออกมาอีกทีนึงนะครับ ทีนี้เองเนี่ยเจ้า Lamborghini Tormenta จะแรงมากๆเลยนะครับผมซึ่งสเปคข้อมูลที่มันได้ออกมานะตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นสเปคที่เป๊ะๆหรือว่าเป็นสเปคที่แบบว่าเป็นตัวเลขแบบใช่เลยอะแต่มันก็จะเป็นภาพรวมๆมาละกันนะครับเขาบอกว่า Tormenta นี้นั้นจะใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง เหมือนเดิม แต่ก็จะเพิ่มระบบไฮบริดเข้าไปด้วย เท่ากับว่า Lambo เนี่ยก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ได้ เพราะถ้าจะให้เราซื้อ Lambo แล้วแบบว่าเหยียบไปไม่มีเสียงอะไรเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เร้าใจถูกไหมล่ะครับ จุดเด่นของรถแบบ supercar เนี่ยมันคือเสียงนะครับผม แต่ก็อันนี้นานาจิตตังนั้นแล้วแต่คนกันไปนะครับ แต่เอาเป็นว่าเนี่ยมันจะมากับ วี สิบสอง และบวกระบบไฮบริดเข้าไป ซึ่งด้วยระบบไฟฟ้าที่เข้ามาเนี่ยจะทำให้แรงม้าของ Tormenta นั้นมีสูงมากกว่า หนึ่งพัน แรงม้าเลยนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังใช้ระบบ Dual Clutch เหมือนเดิมนะครับ ตัวถังเนี่ยก็จะทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งมันก็จะได้ทั้งความแข็งแรง แล้วก็ได้ทั้งความปลอดภัยรวมไปถึงน้ำหนักที่เบาด้วยนั่นเอง ราคาเนี่ยยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ แต่คาดว่านะราคามาในไทยเนี่ยนะครับผมก็น่าจะอยู่ในช่วงเดียวกับ Aventador นั่นแหละ ซึ่งถ้าแบบว่าบวกกับเงินเฟ้ออะไรเข้าไปเนี่ยก็คาดว่าอาจจะอยู่ที่ สามสิบ ปลายๆถึง สี่สิบ ต้นๆนะครับ หรืออาจจะบวกไปกว่านั้นสำหรับออปชันอะไรต่างๆที่เพิ่มไป และนี่ก็เป็นข้อมูลในตอนนี้สำหรับ Lamborghini Tormenta ผู้ที่จะมาแทนที่ Aventador ที่อยู่มาถึง สิบเอ็ด ปีเลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แล้วเราก็มีรูป render มาให้ดูด้วยเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็ เหมือนเป็น Aventador เวอร์ชันที่ทำให้มันแบบร่วมสมัยมากขึ้นให้ดูแบบอวกาศมากขึ้นนะครับ ก็เท่มากๆเลยนะครับ ผมอยากจะเห็นมันอยู่ในท้องถนนเหลือเกินนะ ก็ถ้ามีโอกาสได้ไปดูหรือได้ไปเห็นหรือได้ไป test drive เนี่ยก็คงจะดีใจมากๆเลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Drive World บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Drive World นะครับ